พบรถเก๋งโตโยต้าเกิดไฟลุกไหม้บริเวณถนนสายเลียบคลองจังหวัดปทุมธานีขณะที่เจ้าของรถเผยเกิดควันทางช่องแอร์โดยไม่ทราบสาเหตุก่อนลุกลามทั่วรถด้วยเวลาอันรวดเร็วโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ตำรวจอุดรธานีตั้งรางวัลนำจับเป็นเลข 6 หลักแก่ผู้แจ้งเบาะแสคนร้ายก่อเหตุใช้มีดอิโต้ชิงทรัพย์เงินสด 1,300,000 บาทธนาคารกรุงเทพสาขาห้างบิ๊กซีด้านเจ้าหน้าที่เร่งเปิดกล้องวงจรปิดทุกตัวภายในห้างโดยล่าสุดได้ภาพสเก็ตผู้ต้องสงสัยแล้ว เจ้าร็อกกี้สุนัขแสนรู้ถูกทิ้งวัดดังเมืองพิษณุโลกกว่า 9 ปีมีพฤติกรรมแปลกชอบกินของหวานโดยล่าสุดดับกระหายคลายร้อนด้วยการอมฮอนลดน้ำผึ้งหลังมื้ออาหารทุกวันเพื่อดับกลิ่นปาก สุดทึ่งแม่ไก่ในจีนออกไข่ยักษ์น้ำหนักกว่าครึ่งปอนด์ขณะที่เจ้าของท้าพิสูจน์จับกระเทาะเปลือกพบเป็นไข่แฝดคาดมีไข่แดงซ้อนกันถึง3ใบ
กลับมาในช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ทองนะฮะคุณธีระคุณบรรจงถ้าสนใจนะครับถ้าอยากได้ทองไม่ต้องไปร้านทอง
ครับ
ครับ
ไปซื้อรถของเนี่ยฮะเชฟโรเลตฉลองปีทองพิเศษเลยนะครับรับทองเลยไม่ต้องลุ้นเลยนะครับถ้าซื้อเชฟโรเลตครูซรับฟรีทองคำหนัก3บาทนี่ฮะเชฟโรเลตแคปติว่าเทรลเบลเซอร์นะฮะนี่เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับคนใช้กันเยอะมากรับฟรีทองคำหนักสูงสุด2บาทเชฟโรเลตโคโลราโดรับไปสูงสุด1บาทนะฮะซื้อรถได้ทองเลย
ครับ
อือหือ
อืม
นี่ครับตั้งแต่วันนี้จนถึง8เมษายนนี้เท่านั้นและสำหรับสมาชิก
อืม
Chevy Plus นะฮะนอกจากรับทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทนะฮะเมื่อจองรถยนต์เชฟโรเลตภายในงานมอเตอร์โชว์ภายในวันที่ 25 มีนาคมนี้ด้วยนะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดสมาชิกเนี่ยไปซื้อและได้ทองแล้วยังได้บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทด้วย
ครับ
อืม
ถ้าเป็นสมาชิกนะฮะฉะนั้นก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับที่
ครับ
www.chevrolet.co.th นะครับ
อืม
อยากได้ทองก็ไปซื้อรถเลยคุณธีระ
แหม
อืม
อยากได้ทองซื้อรถ
ใช่
นี่แล้วมีบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะฮะ
นี่ฮะ ถูกต้องนะครับงานมอเตอร์โชว์นะฮะ
ครับ
ครับ เราปิดท้ายด้วยภาพของรถนะฮะจากต่างประเทศ
ครับ
ครับ
รถคันหนึ่งเนี่ยฮะคือเขากำลังจะมีการขนรถกัน
อืม
นะฮะแต่จะด้วยอุปกรณ์มันไม่พอหรืออะไรยังไงก็ไม่ทราบได้นะก็เลยเอาไม้มาต่อๆกันเห็นไหมฮะ เพื่อ
อืม
อ๋อแล้วถอยขึ้นไปถอยขึ้นไป
ที่จะ ให้รถคันนี้ถอยขึ้นไปอันนี้เราสปีดภาพให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งนะฮะจะได้ ไม่ช้าจนเกินไป รถคันนี้ก็ค่อยๆถอย ถอยถอยเห็นไหมฮะ
เกือบละ เกือบถึงละ
เกือบถึงแล้ว
เออ
ใช้ไม้มา
โอ้ไม้ก็
เป็นทางลาด
หน้าไม้ก็เล็กมากก็ไม่น่ามีปัญหาก็ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ขึ้นไป
เพราะถอย
ขึ้นไป
เข้า
ดูแล้วก็แม่
โอเคฮะล้อหลังไปแล้วฮะเรียบร้อย
โอ้ยน่าจะพ้นแล้ว
นี่ฮะโอเค ก็อุ้ยอ้าว
โอ้โห โอ้
ไอ้ตรงคาน <coughs> แม่ จะได้อยู่แล้วเชียว
พังทั้งรถเล็กรถใหญ่อะนะ
โอ้โหนิดเดียว นะฮะ
แหม ไม้มันก็ ทนไม่ไหวนะฮะ
นี่
รองรับเอาไว้ไม่ไหว
โอ้โห
เดินหน้าขึ้นไปน่าจะง่ายกว่านะ
หัวเลย
ไม่หรอกมันช้าก็คือพอล้อหลังเข้าไปได้แล้วเนี่ยก็รีบถอยเร็วกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
อืม
มันช้า
ครับ
โอเคหมดเวลานะครับเกินเวลาด้วยพบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ